สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และในวันนี้มาอยู่กับ Poppy Playtime กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว ในคลิปที่แล้วผมได้พูดถึงข้อมูลบางส่วน จากหนังสือประถมนิเทศของ Poppy Playtime ไปแล้วเนาะ ซึ่งก็จะไปเน้นข้อมูลของทาง Poppy แล้วก็ตัวทดลอง 1186 หรือว่า Bobby Bearhug ซะส่วนใหญ่ แต่ว่าในวันนี้ครับเราจะมาโฟกัสกับคำถามที่หลายๆคนสงสัยมากที่สุดในตอนนี้ละมั้งไม่มั่นใจเหมือนกัน นั่นคือตัวเอกของเราคือใครกันแน่ใน channel ของเรานั้นก็มีการพูดถึงมากมายหลายครั้งครับ แต่ว่าในตอนนี้มีการยืนยันแล้วครับ ว่าตัวเอกของเรานั้นเป็นใคร และเป็นคนที่ใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดเอาไว้เยอะมากๆเลย แต่ก่อนอื่นเรามาพูดถึงเกร็ดข้อมูลเล็กๆ ที่มีอยู่ในหนังสือเล่มนี้กันสักเล็กน้อยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยครับ โรงงาน Playtime Co จะมีหนังสืออยู่ 2 รูปแบบด้วยกัน โดยหนังสือเล่มแรกก็คือหนังสือประถมนิเทศ ที่ทุกคนที่ทำงานที่นี่เนี่ยจะได้กันอยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีหนังสืออีกหนึ่งเล่ม ที่จะเป็นการพูดถึงการทดลองล้วนๆ แต่ดูเหมือนว่า PW จะไม่ได้หนังสือเล่มนั้น ที่พูดมาขนาดนี้คืออยากจะบอกว่าในอนาคตอีกประมาณ 1-2 ปีข้างหน้า มันอาจจะมีหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการทดลองล้วนๆ มาให้เราได้ซื้อกันแล้วก็มานั่งอ่านกันก็เป็นได้ครับ และถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ย ผมก็จะซื้อมานั่งอ่าน แล้วก็มาทำคลิปแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูกันในอนาคตละกันนะครับต่อมาครับเราจะมาพูดถึง Grab Pack กันบ้าง โดย Grab Pack เนี่ยอย่างที่เราได้รู้กัน มันคืออุปกรณ์สารพัดประโยชน์ ที่ทำให้เรานั้นสามารถหยิบหรือว่าสามารถจับอะไรก็ได้ในระยะไกลๆ ประเด็นก็คือไอ้ Grab Pack นี้เขาถูกสร้างขึ้นมาในช่วงที่ลักวิกเนี่ยเริ่มแก่แล้ว ดังนั้นในช่วงประมาณปี 1950 จนถึงช่วงประมาณปี 1975 หรือว่า 80 เลยก็ได้ในช่วงนั้นยังไม่มี Grab Pack ให้ใช้ ซึ่งก็น่าจะเหนื่อยพอสมควรเลยครับ ถ้าเปรียบเทียบกับช่วงปัจจุบันนี้ และก็ที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างครับ นั่นคือในหนังสือเล่มนี้มีการบอกชัดเจนเลยว่า ถุงมือ Grab Pack เคยมีในรูปแบบสีเหลืองด้วยครับ โดยเท่าที่เราจำกันได้เนี่ย ถุงมือ Grab Pack จะมีอยู่หลายสีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงที่เป็นสีมาตรฐาน มีสีเขียวที่เป็นถุงมือนำไฟฟ้า และก็ถุงมือสีแดงสดที่เป็นถุงมือ flare หรือว่าถุงมือพลุไฟนั่นแหละ แต่อันนี้ครับมันจะมีถุงมือสีเหลืองที่สามารถทำให้ผู้ใช้เนี่ยพุ่งขึ้นไปยังที่สูงได้ โดยถ้าเราฟังคุณสมบัติของมันดีๆแล้วเนี่ย มันจะเหมือนกับถุงมือสีม่วงที่เราเคยได้ใน chapter 3 กันแบบเป๊ะๆเลยก็ว่าได้ อันนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าความจริงแล้วถุงมือสีเหลืองกับถุงมือสีม่วง มันคือถุงมือแบบเดียวกันหรือเปล่า แต่มีการเปลี่ยนแปลงในอนาคต อันนี้ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งครับพอมาพูดถึงโรงงาน Playtime Co เนี่ย นอกจากนวัตกรรมในการทำตุ๊กตาที่สูง เขาสามารถสร้างตุ๊กตาที่ล้ำยุคในช่วงที่ไม่มีใครหน้าไหนสามารถทำได้ อีกสิ่งหนึ่งที่เขากล้าหาญมากก็คือความจริงใจครับ เพราะว่าตั้งแต่ปี 1950 แล้ว ทางบริษัท Playtime Co เนี่ยจะมีการจัดทัวร์ให้เหล่าเด็กๆและผู้ปกครองมาทำการเดินรอบๆโรงงานได้อีกด้วย และก็ไม่น่าเชื่อครับ นโยบายนี้ยังจัดอยู่เรื่อยมา จนกระทั่งปัจจุบันหรือว่าในปี 1995 เลยก็ว่าได้ โดยจะจัดในวันพุธ พฤหัสและก็ศุกร์ครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ถึงแม้ว่าจะมีการจัดทัวร์ก็ตามเนี่ย แต่ว่าในหลายๆพื้นที่ก็ถูกห้ามไม่สามารถเข้าไปได้ ไม่ว่าจะเป็นโซน game station โซน play care หรือว่าโซนอะไรบางอย่างที่มันอันตรายมากเกินไปครับ ดังนั้นการจัดทัวร์ครั้งนี้เนี่ยเด็กๆและผู้ปกครองเนี่ยจะเห็นเป็นแค่รอบนอกของโรงงานเท่านั้น ส่วนเรื่องราวภายในที่ดำมืดเนี่ยก็ยังคงเก็บไว้เป็นความลับอยู่ อย่างไรก็ตาม มันมีเหตุการณ์หนึ่งได้เกิดขึ้นครับ และทำให้การจัดทัวร์ในวันที่ 19 มิถุนายน ปี 1992 ต้องถูกยกเลิกไปอย่างกระทันหัน และนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ฮักกี้วักกี้หลุดออกจากโรงงานนั่นเอง โดยเหตุการณ์นี้เราเคยเห็นไปแล้วจากเทป VHS เนาะ แต่ในจุดนี้ครับทางดร.ไวท์หรือว่า PW เนี่ยเขาให้ความเห็นบอกมาว่าสาเหตุในการหลุดของฮักกี้วักกี้นั้น อย่างที่เรารู้กันเนาะฮักกี้วักกี้เนี่ยทำงานเป็นผู้รักษาความปลอดภัย เมื่อใครหน้าไหนเข้าโรงงานแห่งนี้มาโดยพลการฮักกี้เนี่ยจะเป็นคนจัดการพวกเขาเอง แต่ก็นั่นแหละคือปัญหาครับ เพราะว่าหน่วยรักษาความปลอดภัย หรือถ้าพูดสั้นๆก็คือยามครับ เขาไม่ได้เช็คเลยว่าฮักกี้วักกี้เนี่ยไปอยู่ไหนแล้วทำงานตามหน้าที่หรือเปล่า เพราะถ้าพูดถึงความ make sense ฮักกี้เขาก็เป็นยามไง ดังนั้นยามคงจะไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่ใช่ครับ เขาไม่ได้เป็นยามขนาดนั้น เดิมทีเขาเป็นเด็กที่ถูกทดลองให้กลายเป็นตุ๊กตาไง และเขาก็มีความหิว มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกัน และเมื่อนั้นฮักกี้ก็หลุดออกไปครับ ทีนี้ก็ต้องมีพนักงานมากมายครับทำการไล่ล่าตามหาฮักกี้เพื่อไม่ให้ของเล่นตุ๊กตาล่าเลือดตัวนี้ ได้หลุดออกไปสู่สาธารณชนให้ได้ เหตุการณ์นั้นครับมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 5 ราย แล้วก็มีผู้สูญหาย 6 รายด้วยกัน และลิดปีแอร์ก็โมโหมากครับที่ปล่อยให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ ในตอนนี้ผมก็เลยไม่รู้ชะตากรรมว่า คนที่ทำงานเป็นยามและดูแลฮักกี้วักกี้เนี่ยตอนนี้ตายไปแล้วหรือเปล่า และพอมาพูดถึงการหลุดของตัวฮักกี้วักกี้นั้น มันก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่คล้ายคลึงกับเรื่องนี้ นั่นคือแคทแนปหลุดออกจากกรงครับ เรื่องนี้เนี่ย PW เจอโดยตรงเลยนะ โดยเรื่องมันมีอยู่ว่า ในระหว่างที่ PW เนี่ยกำลังทำการทดลอง เพื่อทำการเปลี่ยนร่างกายใหม่ให้กับตัวแคทแนปหน่วยรักษาความปลอดภัยกลับไม่ดูแลแคทแนปดีๆครับ และก็ไม่ล็อกห้องขังด้วยทำให้แคทแนปเนี่ยสามารถหลุดออกมาได้ ซึ่งถึงแม้ว่าภายหลัง หน่วยรักษาความปลอดภัย จะสามารถทำให้แคทแนปเนี่ยอยู่ในความสงบได้ เนื่องจากฤทธิ์ของยาสลบ แต่เหตุการณ์นั้นก็ทำให้เพื่อนๆของ PW เนี่ยเสียชีวิตไปถึง 6 คนด้วยกัน ซึ่ง PW ก็หัวเสียกับเรื่องนี้มากครับ และก็ทำการร้องเรียนว่า เฮ้ย มันต้องมีการรักษาความปลอดภัยที่ดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่า ซึ่งก็แน่นอนครับโดนปัดตกไป เพราะว่ามันอาจจะเปลืองแล้วก็มันอาจจะใช้เงินมากจนเกินไปนั่นเอง เอาจริงๆ ถ้าเรามองเข้าไปลึกๆแล้วเนี่ย จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากๆครับ ที่เหล่านักทดลองแล้วก็นักวิจัยเนี่ยทำการสร้างตุ๊กตาเหล่านี้ขึ้นมา ทั้งที่พวกเขาเองเนี่ยไม่สามารถควบคุมตุ๊กตาเหล่านี้ได้เลยด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นขนาดที่ใหญ่กว่า พละกำลังที่สูงกว่า แล้วก็การนำเด็กที่ยังไม่รู้เรื่องราว มาทำการทดลองเนี่ย โอกาสที่ตุ๊กตาเหล่านั้นซึ่งเป็นเด็กๆเนี่ยจะฉุนเฉียวแล้วก็อารมณ์ระเบิดขึ้นมาเนี่ย มันก็เกิดขึ้นตอนไหนก็ได้ ทุกอย่างมันดูเสี่ยงไปหมดเลยครับ แต่เขาก็ยังทำการทดลองต่อไป และเมื่อนั้นเหตุการณ์สุดสยดสยองแล้วก็นองเลือด มันก็ได้เกิดขึ้น ซึ่งมันก็คือเหตุการณ์ The Hour of Joy นั่นเอง ในหนังสือเล่มนี้ครับมีการยืนยันแล้วว่า เหตุการณ์ The Hour of Joy นั้นเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ของเกม Project Playtime ครับ เพราะว่า PW ได้เขียนว่า หลังจากเหตุการณ์นั้นได้เกิดขึ้น ลีดปีแอร์เนี่ยก็ทำการรวบรวมหน่วย Resource Extraction Specialist ไปทำการเก็บชิ้นส่วนที่กระจายอยู่ในโรงงาน ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในความโกลาหลเป็นอย่างมาก มันเป็นเรื่องไม่ปลอดภัยอยู่แล้วในการทำแบบนั้น แต่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยก็พยายามที่จะทำให้โรงงานนี้มันยังรันต่อไปได้ครับ เหมือนกับว่าธุรกิจแล้วก็โรงงานแห่งนี้มันยังไม่ตายไปไหน ในจุดนี้มันทำให้เราได้รู้เลยว่า หลังจากเหตุการณ์ The Hour of Joy เนี่ย มันไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเอกที่รอดจากเหตุการณ์นี้ครับ เพราะแม้แต่ลิดปีแอร์และ PW ก็รอดจากเหตุการณ์นี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าเราทำการคาดคะเนเลยว่า คนที่สามารถรอดจากเหตุการณ์ The Hour of Joy ได้ จะต้องเป็นคนที่อยู่เบื้องบน เป็นคนที่แบบระดับเป้งๆเลย แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับการทดลองอย่างมาก ทีนี้ก็จะเหลือตัวเลือกไม่มากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นลิดปีแอร์ ฮาวิซอเยอร์ สเตลล่าเกรเบอร์ ริชาร์ด เอ็มเอ็นโรเทอร์แมน แล้วก็ดรไวท์หรือว่า PW ก็รอดเช่นเดียวกัน ทีนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเรามานั่งเรียงชื่อกันแบบนี้ล่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวเอกของเราก็รอดจากเหตุการณ์นี้เช่นเดียวกัน ดังนั้นตัวเอกของเราก็ต้องมีความสำคัญมากๆ แล้วก็ต้องเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการทดลองอย่างแน่นอน ทีนี้ผมขอให้ทุกคนย้อนกลับมาที่ chapter 2 กันก่อน ในตอนที่เราทำการกดปุ่มของตัวบันโซบันนี่ครับ เราจะได้ยินคำพูดของบันโซบันนี่ที่ดูแปลกมากๆ แบบนี้
I know when your birthday is. June 28th. <laughs>
ในตอนแรกเราก็สงสัยว่า เฮ้ย วันเกิดวันนี้มันสำคัญยังไงวะ พอไปหาข้อมูลมันก็ทำให้เราได้รู้ว่า วันเกิดวันนี้มันตรงกับวันเกิดของมาร์เกอร์พาย เราก็เลยทำการคิดไปเองว่าไอ้วันเกิดวันนี้มันน่าจะเป็น Easter egg ให้กับมาร์เกอร์พายหรือเปล่า แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ครับ เพราะถ้าหากเรามาดูหน้าท้ายๆที่จะเป็นการโชว์ตารางงานของ PW ครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีตารางงานที่ PW เนี่ยทำการเขียนว่าวันนี้ทำอะไรไปบ้าง แต่ถ้าหากเรามาดูวันที่ 28 มิถุนายน มันจะมีการเขียนคำว่า It's your birthday หรือว่านี่คือวันเกิดของนาย ซึ่งมันเป็นการเขียนเชิงประมาณย้ำเตือนตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้วันเกิดนายนะ ประมาณนั้น และวันเกิดวันนั้นมันก็ตรงกันกับวันที่บันโซบันนี่ทำการบอกพอดิบพอดี ทีนี้เรามาดูข้อมูลของบันโซบันนี่กันสักเล็กน้อยครับ คือบันโซบันนี่เนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับวันเกิดอยู่แล้ว โดยความสามารถเฉพาะของบันโซบันนี่นั้น นั่นคือเขาเนี่ยสามารถจดจำวันเกิดได้มากถึง 8 คนด้วยกัน และยิ่งไปกว่านั้นครับ ในคำอธิบายก็มีการเขียนว่าเหล่าเด็กๆ ชอบทำให้เพื่อนๆ และครอบครัวของเขารู้สึกตกใจและก็รู้สึกงงได้อยู่เสมอ ในตอนที่บันโซเนี่ยทำการบอกวันเกิดของพวกเขาแบบเป๊ะๆเลย และเหตุการณ์นั้นมันก็ตรงกับเหตุการณ์เดียวกันกับ ที่ตัวเอกเนี่ย
Welcome to Musical Memory.
ไปกดปุ่มพอดีครับ และมากกว่านั้นขึ้นไป
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain,
อีก จำได้ไหมครับในตอน chapter แรก มี ใครสักคนส่งจดหมายมาให้ ตัวเอก บอกว่าพนักงานในโรงงานแห่งนั้น
allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
ยัง รอดอยู่ และตัวเอกก็มุ่ง หน้ามาที่นี่อย่างทันที ซึ่งมันแสดงถึงความตั้งมั่น ที่เขาเนี่ยอยากจะเห็น
A sequence of colors will be shown,
ใครสักคนหนึ่งที่รอดชีวิต และก็ ช่วยเหลือพวกเขาออกมาให้ได้
and you must recreate the exact sequence
เหตุการณ์นี้คุ้นๆไหมครับ
using the buttons around you.
มันเหมือนกับเหตุการณ์เดียวกันกับที่ PW เนี่ย
Bunzo will slowly lower towards you.
ทำการ ร้องเรียนเรื่องความปลอดภัย
When you complete a color pattern correctly,
ในตอนที่แคทแนปเนี่ยทำการหลุดออกมาจากกรง
Bunzo will rise back up.
ขัง และฆ่าเพื่อนๆของเขาไป 6 คนด้วยกันประเด็นก็คือในจดหมายร้องเรียนนั้น
When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster.
เขาทำการย้ำเลยนะครับว่า
If Bunzo reaches you,
นี่คือชื่อคนที่แคทแนปทำการ
your test is over.
สังหารไป แล้วก็มีการไล่ list ชื่อพร้อม
The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
บอกลงท้ายด้วย ว่า คนพวกนี้ คือคนจริงๆ คือ เพื่อนร่วมงานของฉัน ไม่ใช่สิ่งของ
That's all.
ที่พังทิ้งเมื่อไหร่ก็หาคนมาแทนได้
Good luck.
นี่คือความตั้งมั่นครับที่ PW เนี่ยไม่อยากจะเสียใครสักคนหนึ่งไป และเหตุการณ์นี้มันก็มีความ relate คล้ายคลึงกัน กับเหตุการณ์ที่ตัวเอกต้องลงทุนมาที่โรงงานแห่งนี้เพื่อมาหาคนที่รอดชีวิต และจากหลักฐานทั้งหมดมันก็ทำให้เราได้รู้แล้วครับ ว่าตัวเอกของเราก็คือ PW หรือว่าดร.ไวท์นั่นเอง ซึ่งเอาจริงๆมันก็พอคาดเดาได้อยู่แล้วแหละ ว่าตัวเอกน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับโรงงานนี้ แบบถ้าไม่เป็นพนักงานก็น่าจะเป็นคนสำคัญเพียงแต่ว่าในตอนนี้มัน confirm แล้วครับ ว่าตัวเอกของเรามีความเกี่ยวข้องกับการทดลอง 100% เอาจริงๆเขาเป็นแกนสำคัญมากๆเลยครับ ที่ทำให้การทดลองเหล่านี้มันได้เกิดขึ้น และการที่เขามาอยู่ในโรงงานนี้อีกครั้งหนึ่ง มันก็ไม่ต่างอะไรจาก Redemption ครับ หรือว่าการล้างบาปที่ตัวเองเคยทำเอาไว้นั่นแหละ ประเด็นก็คือถ้าใครจำกันได้นะครับ ผมเคยบอกเสมอเลยว่าตัวเอกเนี่ยน่าจะมีความสามารถอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เขานั้นสามารถย้อนกระบวนการความคิดของตัวเองได้ เชิงๆก็คือคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้า แต่ว่าเห็นเป็นภาพเลยทำให้เขาเนี่ยสามารถย้อนมาในจุด checkpoint ก่อนที่เหตุการณ์อันตรายมันจะได้เกิดขึ้นนั่นเอง ก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถตายได้เลยอะไรประมาณนั้น พลังนี้เป็นพลังที่ prototype หรือว่าตัวต้นแบบ 1006 ต้องการมากที่สุด ผมคิดว่าสาเหตุที่ตัวเอกไม่ตายสักทีเนี่ย ก็น่าจะเป็นที่จุดนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะมันค่อนข้างน่าแปลกเกินไปครับที่ตัวทดลองหลายๆตัวเลือกที่จะไม่ฆ่าตัวเอกตั้งแต่ต้น ยิ่งถ้าตัวเอกเป็นคนที่สำคัญมากๆ และก็มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการทดลองมากๆด้วยเนี่ย ถ้าผมเป็นฮักกี้วักกี้หรือว่าแคทแนปก็น่าจะฆ่าไปเลยตั้งแต่แรกเห็น แต่ว่าเขากลับไม่ฆ่าครับ นั่นเป็นเพราะว่า 1006 ต้องการตัวเอกแบบเป็นๆหรือเปล่า แต่เรื่องนั้นช่างมันก่อนครับ ประเด็นก็คือการที่ตัวเอกของเรานั้น เป็นนักชีววิทยาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทดลองมากๆด้วยเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะ make sense ครับ ถ้าเขาจะทำการทดลองกับตัวเองได้อะนะ แต่ก็นั่นแหละครับ มันเป็นเรื่องของอนาคต เพราะว่าในตอนที่ผมทำคลิปอยู่ตอนนี้เนี่ย ตัวอย่าง chapter ที่ 4 ก็ไม่ได้โผล่มาให้เราได้ดูเลย ดังนั้นเนื้อเรื่องจะไปในทิศทางไหน คงต้องรอดูกันต่อไปครับ แต่ว่าสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้ครับ ความจริงแล้วเนี่ยมันจะมีข้อมูลอีกเล็กน้อย ที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของโรงงาน Playtime Co นะ ว่ามีอะไรสร้างมาในตอนไหน จุดล้มเหลวของโรงงานเนี่ยอยู่ที่ปีไหนอะไรยังไง แต่ผมคิดว่าเราน่าจะทำการรวบรวมข้อมูลทั้งหมด และไปทำเป็นสรุปไทม์ไลน์ของเกม Poppy Playtime ไปเลยน่าจะดีกว่า ปัญหาก็คือผมเคยทำไปแล้วก่อนหน้านี้ไง ดังนั้นก็อาจจะ pause จุดนี้ไปยาวๆครับ เอาจนกว่าตัวอย่าง chapter ที่ 4 จะมาก็ได้ ถ้ามาเมื่อไหร่ผมก็จะทำสรุปไทม์ไลน์ทั้งหมด ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนมาถึง chapter 3 เลย เอาแบบสรุปเนื้อเรื่องยาวๆไปเลยละกัน แต่จนกว่าจะถึงตอนนั้นครับ เอาไว้เราเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
White. Round 5. Turquoise, heart, violet, I, green, J, G, question mark, yellow, violet, question mark, turquoise, heart, omega, burgundy.
Oh, it broke. That's no fun.